ครับวันนี้นะครับจะพาไปนี่นะครับ เข้าไปในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะ ทางเข้า อุทยานก็จะมีด่านนะครับ ให้ชำระค่าบริการนะครับ จะเป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับ แต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย อำนวยความสะดวกให้ครับ วันนี้ครับมา ผู้ใหญ่สองคนกับเด็กสองคนนะครับ แล้วก็ยศรถยนต์หนึ่งคันนะครับ ราคาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะฮะ รอเจ้าหน้าที่สักพักนะฮะ รอเจ้าหน้าที่เสียบ เงินเข้าไปนะครับ เขาก็จะได้บัตรเข้ามานะครับ จากตู้ อัตโนมัตินะครับ พอเราได้ ได้บัตรแล้วครับ เราก็จะได้ขับเข้ามาด้านในนะ ผ่าน ผ่านด่านตรวจนะฮะ เข้ามาด้านในนะฮะ พอเข้ามาด้านในนะครับ สักพักหนึ่งก็จะมีศาลนะครับ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ก็กราบไหว้ให้ท่านคุ้มครองนะครับ จะได้ เที่ยวภายในเขาใหญ่ ปลอดภัยนะฮะ แล้วก็ขับเข้ามาเรื่อยๆครับ ตามเส้นทางนะครับ จะเป็นโค้ง แล้วก็เป็นทาง สวนกันนะฮะ ก็ ทางก็ไม่กว้างมากครับ จะเป็นแคบๆ ก็ใช้ความระมัดระวังในการขับรถนะฮะ ขับมาเรื่อยๆครับ ก็ สองข้างทางนะครับ ก็จะเป็นป่านะฮะ ก็ จะมีป้ายเตือนตลอดนะครับ ระวัง ระวังสัตว์นะฮะ ข้าม ทางนะฮะ ขับเข้ามาเรื่อยๆครับ เป็นโค้ง โค้งเยอะอยู่ครับ เพราะเป็น ป่าเขานะครับ เจอรถก็ค่อยๆครับชะลอนะครับ ไม่ต้องขับเร็วครับ เดี๋ยวไปเฉี่ยวกันนะฮะ ตรงโค้งนะฮะ ไปเรื่อยๆนะ ก็จะเห็นนะครับ รถขับสวนไปทั้งมีทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะฮะ ก็มีคลื่นด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราได้ขับเข้ามานะครับ ภายในนะครับ จุดกลางเต็นท์นะครับ ลำตะคองนะครับ เราก็จะวันนี้โชคดีครับ ได้เห็นกวางนะครับ ที่ลานจอดรถของจุดกลางเต็นท์นะฮะ น่าจะประมาณสามตัวนะครับตรงนี้ เราก็ไม่กล้าเข้าไป กลัว กลัวสัตว์จะตื่น ตกใจนะครับ วิ่งหนีไปนะฮะ หรือไม่ก็วิ่งชนรถเรานะฮะ แต่ แต่เราก็ ก็อยากดูใกล้ๆนะ ก็ขับเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นประมาณสามตัวนะครับ กินหญ้าอยู่นะฮะ ตรงข้างที่จอดรถนะครับ ลานกลางเต็นท์ลำตะคองนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ เป็นจุดกลางเต็นท์นะครับ ลานลำตะคองนะครับ เหมือนเขาจะยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ยังไม่ให้ ยังไม่เปิดให้บริการนะ เพราะว่าเหมือนจะมีกลวยกั้นไว้ไม่ให้รถเข้าไปด้านในนะฮะ แต่ก็สามารถขับมาเที่ยวได้ครับ แล้วก็กลับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหลวง ถ้าเรามากางเต็นท์นะครับ ตรงห้องน้ำนะครับ ก็จะเห็นนะครับ กวางนะครับ อีกประมาณสองถึงสามตัวนะฮะ ก็ธรรมชาติครับ เหมือน เหมือนผมเคยเห็นข่าวนะครับ ว่าเขาห้ามให้อาหารสัตว์นะฮะ นี่ครับ สถานที่กางเต็นท์ลำตะคองนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ วันนี้ก็จะฝน ฝนก็ตกนะครับ ปล่อยๆ ครับ บรรยากาศ แหม เป็นแบบลานกางเต็นท์โดยตรงนะฮะ หญ้าเรียบ อันนี้นะครับ เราก็จะขับออกมาจากเออจุดกางเต็นท์ลำตะคอง ก็จะมาเจอจุดชมวิวตรงนี้นะ จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ สามารถจอดรถแล้วลงไปถ่ายรูปได้ครับ ก็มีประชาชนจอดรถลงไปถ่ายรูปกันเยอะครับ นี่ขนาดฝนตกนะฮะ ฝนตกปล่อยๆครับ ก็ไม่หนักมากนะครับ ก็สามารถลงไปได้ กำลังหาที่จอดรถอยู่ครับ ได้ที่จอดรถครับ ด้านซ้ายมือนะฮะ กำลังเลี้ยวเข้าไปจอดครับ ครับพอจอดรถเสร็จแล้วก็เดินไป ถ่ายรูปนะครับกับป้ายนะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย ที่มี background เป็น อ่างเก็บน้ำนะครับอันนี้คืออ่างเก็บน้ำบนเขาใหญ่นะครับ ก็จะมีประชาชนนะครับจอดรถ <coughs> ลงมาถ่ายรูปนะอันนี้บนบริเวณนะครับอันนี้ถนน บรรยากาศ ธรรมชาติครับวิวสวย พอเราถ่ายรูปเสร็จนะครับเราก็ขับออกมานะครับอันนี้จะเป็นจุด ดูสัตว์นะครับ หนองผักชีนะสามารถลงเข้าลงไปดูสัตว์ได้นะครับ เป็นป่า ป่าหญ้าคานะครับ สองข้างทางก็จะมีโป่งให้สัตว์ สองฝั่งฝั่งข้างทางนะครับ บรรยากาศสวยนะครับทุ่งหญ้าสะวันนานะ ครับอันนี้เรื่อยครับอันนี้ขากลับนะครับ ออกจากจุดกลางเต็นท์ เขื่อนเอ้ย จุดกลางเต็นท์ลำตะคองนะครับแต่เขาไม่ได้เปิดให้บริการแต่เราก็สามารถขับรถเข้ามาเที่ยวได้แล้วก็กลับ ธรรมชาติครับ สองข้างทางสวย วิวทุ่งหญ้า ขับรถด้วยความระมัดระวังเพราะว่าโค้งเยอะอยู่ครับ